ครับสวัสดีลูกค้าสตาร์บิ๊กไลท์ทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้าตัวสโตปนะครับเจ้าตัวสโตปมินิตัวนี้เป็นตัวที่มาใหม่ของทางร้านเรานะครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการเอามาตั้งไว้8ตัวแล้วก็ต่อเข้า DMX นะครับเพื่อเป็นการทดสอบดูว่าให้ลูกค้าได้เห็นว่าการทำงานฟังก์ชันของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับและคำสั่งเปิดแสงคำสั่ง การตั้งค่าที่บอร์ดเนี่ย จะมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ตอนนี้ผมได้ลิงก์ไว้ทั้งหมด8ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแสงกันแล้วก็ดูคำสั่งของเขาว่าคำสั่งของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือสไลด์ที่1นะครับจะเป็นคำสั่งสไลด์ในการเปิดแสง dimmer ส่วนคำสั่งเปิดสีโทนสีนะครับก็จะมีเริ่มต้นที่ นะครับ9นะครับ9จะเป็นโทนสีแดงนะครับ ไล่มาความสว่างไม่ต้องบอกครับว่าแรงแค่ไหน ให้ดูจากกล้องครับสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับสามารถจะเป็นสีขาวนะครับใช้เป็นส่องสว่างได้ในกรณีที่เราอยากจะนำมาส่องสว่างเห็นว่าเป็นสีขาวแถวเล็กๆแค่นี้นะครับแต่ความสว่างนะครับบอกเลยนะครับว่า4 8ตัวตัวนี้นะครับ สว่างกว่าในห้องเดี๋ยวผมลองเปิดขาวนะครับเห็นไหมครับกล้องนี่ถึงกับขึ้น ดูครับความสว่างของเขาโอ้โหจ้ามาก ถ้าผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยแสบตาถึงต้องขั้นต้องหยีตาเลยนะครับตัวนี้แสงเขาแรงดีจริงๆโอเค ตัวถัดมานะครับจะมีเอฟเฟกต์ เดี๋ยวนะผมจะเปิดเอฟเฟกต์ อันนี้จะเป็น สไลด์ที่3นะครับสไลด์ที่3ในการเปิดเอฟเฟกต์แรกก็คือมาก็คือจะเป็นการเปิดแสงค้างนะครับแล้วก็จะเริ่มมีคำสั่งวิ่ง สไลด์ที่4นะครับจะเป็นคำสั่งในการความเร็วของเอฟเฟกต์นะครับควบคุมความเร็วของเอฟเฟกต์ลองมันดันความเร็วขึ้นนะครับ แล้วค่อยดันขึ้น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 เขาจะเริ่มเร็วเริ่มเร็วเริ่มเร็วครับ ครับอันนี้จะเป็นแบบเร็ว เอฟเฟกต์ของเขาก็จะมีหลายแบบครับเดี๋ยวลอง run ไปเรื่อยๆผมปรับทำช้านิดหนึ่งจะได้เห็นเอฟเฟกต์กันเยอะๆเอฟเฟกต์ ไล่ไปนะครับตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์แบบ auto นะครับเขาก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ ไล่มา เอฟเฟกต์เขาจะประมาณนี้นะครับ ผมลอง run ไปให้เร็วขึ้นหน่อยแล้วกัน จึ๊บ นี่จะแบบเร็วเลยครับ เอฟเฟกต์ของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ แสงขาวที่อยู่ด้านหน้าตรงกลางนะครับก็สามารถทำเป็นเอฟเฟกต์ได้เดี๋ยวผมลองปิด เดี๋ยวผมปิดตัวที่เป็นสีดูก่อนปิดสีไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเอฟเฟกต์ขาวนะครับ นะเอฟเฟกต์ขาว อยู่สไลด์นี้ครับนะผมหาแป๊บ จำไม่ได้ละเมื่อกี้นี้ เอฟเฟกต์ขาวนิดนึง นั่นสักครู่นะครับเอฟเฟกต์ขาว เอฟเฟกต์ขาวเข้ามาแล้ว จะมี strobe ของเอฟเฟกต์ แล้วควบคุมความเร็วของเอฟเฟกต์ ตัวนี้ครับ จะอยู่ที่สไลด์ที่ 7 และ 8 นะครับจะเป็นการทำงานของ เจ้า strobe ตรงกลางขาแสงขาวนะครับ สามารถปรับฟังก์ชันได้เหมือนกันนะครับ จะมีรูปแบบการวิ่งกระพริบนะครับ กระพริบซ้ายกระพริบขวา วิ่งซ้ายวิ่งขวานะครับ ควบคุมความเร็วได้เหมือนกัน ช้าเร็วได้นะครับ สามารถเปิดทั้งสองอย่างพร้อมๆกันได้นะครับ ผมเปิดตัวสีด้วยนะครับ เปิดความเร็วของเอฟเฟกต์ ครับ โอ้แสบตา ปวดตามาก ตอนนี้ผมมองกล้องแล้วมองที่ไฟบริหารบอร์ดเข้าทาง กล้องพอดี ปวดตามาก ตัวนี้จะมีแบบตามเสียงด้วยนะ ให้มันขึ้นเป็นเหมือน VU หน้าเครื่อง ให้มันรับเสียงในตัวมันเอง ดันโอ้ปวดมือ สักครู่นะครับ นี่ strobe วิ่งทำให้เป็นแบบ strobe นะครับ จะค้างก็ได้นะครับ นี่ผมดันสไลด์ที่2นะครับ เป็นการตั้งแบบ strobe ถ้าไม่ต้องการให้มีเราก็ดันมาที่0นะครับ แล้วก็ดัน speed ขึ้นไป แล้วก็มาเปิด เจ้าตัว แฟลชตรงกลาง ครับเห็นไหมครับ จะออกมาแล้ว ตรงกลางก็จะติดด้วย แล้วก็ strobe ก็จะ มีการเปลี่ยนรูปแบบของเอฟเฟกต์ไปด้วยนะครับ สามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้ในตัวนะครับ ก็จะทำงาน ทั้งสองอย่างพร้อมๆกันนะครับ หรือจะเปิดแสงแช่นะครับ เปิดแสงแช่ สีแต่ละสีครับ แล้วก็จะเปิด strobe เข้ามาด้วย ครับ จะเปิดแบบเป็นติดแบบติดเต็มๆเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเปิดแสงนี้นะครับเปิดแสง ต้องการมากกว่าโทนสีอื่นนะครับ อย่างเช่นต้องการสีเหลืองนะครับ ก็เอาแดงกับ เขียวมาผสมกันก็จะเป็นโทนสีเหลืองนะครับ โทนสีต่างๆ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่าสีเขียวสีชมพูเอาแดงกับน้ำเงินผสมกัน ก็จะเป็นชมพู ต้องการทั้งทุกสีก็เป็นขาวอย่างเงี้ยครับ แต่ต้องการให้ขาวมากๆก็เปิดขาวเข้ามาแซมเข้าไปอีก ครับ เปิดซีนขาวเข้ามา เปิดขาวเข้ามาก็จะเป็นขาวจั่วขึ้นมาอีก โอ้แสบตาครับ สว่างจริงครับ ผมให้ดูความสว่างภายในห้อง มันจ้ามากครับ ให้ดูมองระยะไกลนะครับ ครับสว่างจริงครับตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้กับผมบอยจากร้านสตาร์บิ๊กไลท์นะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ที่หมายเลข 0616287111 ครับ